คือซุ้มกำนันเกษมรถซิ่ง เพราะผมมี Isuzu X-SERIES มากกว่า สามสิบ คัน แล้วก็มีน้องๆ All New ที่เป็น Isuzu ที่ไม่ใช่ X-SERIES ประมาณ สามร้อย คัน เป็นซุ้มของเกษมรถซิ่ง <laughs> เอานะให้ฟรีดาวไปเลย วันนี้นะทุกอาชีพมหาเกษมรถซิ่ง X-SERIES ปี สองพันยี่สิบสอง ออกใหม่ประมาณ แปดแสนกว่าๆนะ มือสองรู้ไหมว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
ไอเสมขายแค่หกแสนเอง
วู้
คุ้มไม่คุ้มดูเอาไปชมไปรุ่น
คุ้มสิครับ
ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง X-SERIES สี่ประตูโฉมใหม่เลขไม่ หนึ่งหมื่น โล ตั้งแต่มือนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าผ่อนเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทวัยรุ่นจ๋า ดูเลยจ้าวัยรุ่นจ๋า โอ้โหโคตรสวยเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล นะหัวกุ้งหัวเกียร์สวยกริบ รถไม่เคยเฉียวชนเม็ดอุ้งเม็ดอาร์คเดิมหมดอ่ะดูนี่เม็ดอาร์คประตูนี่ นี่เป็นไง
สวยครับ
รถโคตรเดิม สตาร์ทหรือยังนี่
สตาร์ทแล้วครับ
ออกไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย
เครื่องนิ่งครับ
โอ้เครื่องเงียบจัด <laughs> โอ้คุณนึกว่าไฮบริด <laughs> เงียบจัด
เงียบจัด
ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย นะ liner เดิมครับไม่มีรอยถอดรอยเจาะรอยแงะรอยงัด สวยๆหัวนุ่งหัวน็อตเดิม มา จัดได้ทุกอาชีพครับผมเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวจ้ะ เน่เป็นไง นะโอ้ยดึงโคตรยาก นะมา สวยๆเนียนๆขาวๆจัวๆสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับนะมีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านเหนืออีสานกลางใต้ไม่ต้องมา ไอเสมทำสัญญาถึงที่ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้างวด เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้น โอ้โหห้องเครื่องโคตรเงียบเลยครับพี่น้อง แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับ รับประกันรถคันนี้บ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างรถเดิมตัวเครื่องรถเดิมตัวถังรถเดิมเดิมหมดทุกจุดออกใหม่ป้ายแดงเกือบ เก้าแสน วันนี้เสียมขายให้ หกแสน บาทนะเงินสดลดได้ นะโอนเล่มไม่ฟรีอีก ถูกใจไหม
ถูกใจ
วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเลี้ยงให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า สุด สุด แล้วก็สุดครับไอ้เสม แล้วแชร์ไปคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ว่าไงวัยรุ่นจ๋า